バカ。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุตส่าห์บอกว่าอย่าตะโกน <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้ลองถ่ายคลิปบ้างนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แล้วผมให้ปอนถ่ายอย่างเดียวเลยเพราะว่ามีปัญหากับตัว Game กับมอดนะฮะมันก็เลยทำให้ กระตุกมากๆเลยนะซึ่ง
เอามาจาก
เอออ้าว screenshot ทำไมเออก็ตอนนี้ก็ไม่กระตุกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็น part สองแล้วนะที่ผมได้มาทำงานร่วมกับสกลุ่มคุงก้า จี หนึ่งสองหนึ่ง นะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้โอเคฮะยังไงต่อฮะ
โอเคหลังจากที่ part ที่แล้วนะฮะได้ทำการอย่างที่มันนะฮะก็
โหดร้าย
ก็ตายกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ต่อยกันปิดท้ายนะฮะ
ใช่ โอเคคือตอนนี้เราจะมาทำ quest กันเหมือนเดิมใน Stranded Raft นะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เรา เอ เอฟ เค กันรอไอไอหานั่นน่ะนั่นน่ะ
กงตูดทำไมครับ ไม่ไม่ได้ละ โอ้โอ้
เล่นลักกี้ดิ
โอเคก็ เรา เอ เอฟเค
อ่า
ยืนรอมันแล้วเราได้ไข่สามใบเราจะมาดูกันว่าเราจะได้กันสักกี่ตัว
บอลมีไข่สามใบละ
คนอะไรมีไข่สามใบ
นั่นน่ะดิ
โอเคมาหนึ่งสอง
โหดมาก
เย้
ได้แต่ตอนไม่ได้มั้งตกตก
ไม่
เดี๋ยวมันตาย
ไข่กู
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย โอเคนะฮะวันนี้เราก็จะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนายนายเราขออนุญาตนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์นะคาร์บอมนะ
ครับผม
ของมันยังติดอยู่ในตัวเราอยู่เลย
อ้าวก็เอาทิ้งนี่
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วไม่เป็นไรมันแค่ประตูกับอ่าบล็อกไม้
อ๋อโอเค
มันไม่แค่นั้นนายนายทำผิดกฎครั้งใหญ่นายต้องฆ่าตัวตาย
<laughs> ทำไมโหดร้าย
เอ่อเป็นกฎประกาศสั่งคิวได้ไหมครับ
ครับ
ขอขอขอใช้เซิร์ฟเวอร์กดคิวกดประกาศให้หน่อยครับ
โอเคครับผมวันนี้เนื่องจากที่ว่าอ่ะเดี๋ยวกูจะลงมาทำไมวะเนี่ยเนื่องจากที่ว่าผมก็ได้ ได้ถ่ายแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเริ่มเด็ดในซีนตัวเองไม่เด็ดเขาเรียกว่ายังไงอารมณ์ประมาณว่าเป็นตัวหลักของในซีนตัวเองนะฮะ อ่า
ตอนนี้เรามี
พูดอะไรกันไม่เข้าใจกูฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลย
บอด มีของ
เพราะมันเป็นเอเลี่ยน
ถามก่อนเลยยังก่อนแรก ก่อนอื่นเนี่ยมันมีของกินไว้เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยเลือดเหลือ
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
กล่องไหนอ่ะ
กล่องสักกล่องอ่ะ
ไหนวะ กูเห็นแต่
เออนี่เราจะเอาโกโก้ไปปลูก
เออ
ที่ นี่นี่
โกโก้โกโก้แลนด์แดนมหัศจรรย์
โกโก้แลนด์เนี่ยอาจารย์นึกถึงการ์ตูนไอ้นี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะอ๋ออ๋อนี่น็อต ครับผม
นึกถึงการ์ตูนตอนตอนที่ช่องนั้นยังอยู่อ่ะนาย
ครับผม
เอ้ยยังปัจจุบันมันก็ยังอยู่
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรกับมุมกล่อง
เป็นอะไรกันไม่เคยเห็นคนโยกอ่ะ
โอ้
ดูดูดูในมือเรานะ
โอ้ยโหดร้าย
วิ่งเลย
โอเคทางนี้ทางนี้ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ไป้
ไปแล วโอ้
ไอ้ไอ้กดกด
โห
left shift ไปมันจะไปเร็วขึ้น
เอาจริงดิเดี๋ยวมันลงน้ำไม่ใช่เหรอ
โหคนหลอกคนเลย
หลอกกูไม่ได้หรอ
อะไร แล้วแต่แม่กูไปแล้วอ่ะ
ไหนเกาะวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยปอนหลอดอาหารหาย
รอทหารถ้าเกิดอยู่เดียวมันจะหายนาย
อ๋อ เจอแล้วนี่ไงนี่ไง อู้อ๋อขออภัยที่กระตุกนะ
โอ้ยกดผิดปุ่มมากด
เนื่องจากว่าเปิด
left shift
shader นะมันก็จะมีบางช่วงที่แบบ นั่น
อู้อ๋อขออภัยที่กระตุกนะ
โอ้ไอ้กดผิดปุ่มมากด
เนื่องจากว่าเปิด
left shift
shader นะ มันก็จะมีบางช่วงที่แบบ นั่นชิบหายเรือแตก
ไม่เป็นไรนาย
เอ้า
My mouse will die สดเลย
อะไรวะ
ฝั่งนี้ยังไม่เคยมาใช่ไหม
แตกกัน แตกกัน
เดี๋ยวนะ
เรืออีคือ
เดี๋ยวปรับ อ๋อโอเค เมื่อกี้ปรับ
เชส อะมีคนเคยมาแล้วเหรอ
ไหน
มันมีแต่เชสเปล่า
มันมีอยู่แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูหน่อย
จริงดิ สำรวจตรวจสอบ
อ๋อ กูมาแล้ว
อ้าว ถ้างั้นก็
เฮ้ย
ครบทุกทิศแล้วดิใช่ไหม
มันไม่มีอยู่แค่กระมัง
ลองลองไปไกลกว่านี้ไหม ลองไปไกลกว่านี้ไหมเผื่อจะเจออีกครับ
อืม
กล่องใครเนี่ย
เฮ้ย เออ มีกล่องคราฟด้วยอ่ะ
ไอปอนแน่เลย
เฮ้ยนายตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรสักอย่าง
ตรงนั้นนี่ตรงไหน
ไม่รู้แล้วเจอโกโก้แล้วต้องไปขุดแล้วล่ะ
โกโก้โลเปียวเปียวคาโนเอ้ยอย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหล็กว่ะเหล็กว่ะ
เก็บเก็บไว้เอ้ยนายเราเจอเรือตรงเนี้ยเรือจม
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ตรงตรงมาจากเรือนั้นน่ะตรงมาจากเรือนั้นนิดนึง
ตรงเลยเหรอ
ตรงตรงตรงมาตรงมา
เดี๋ยวขอขุดเหล็กแป๊บหนึ่งเหล็กเยอะจัง เออลืมปิดเฟซปิดแบบ
เสียงไม่มาแต่ไกลเลย
ตึดึง
มาได้โกโก้มา
ไหนปอน
I
เก้าอัน
ไหน
love with a go go
ไหน
โกโก้มันเต็มต้นไม้
ไหนปอนเรารอ
ตรง ตรงมาตรงมาตรงมาเรื่อยๆเลย
ก็เราอยู่อยู่หน้าใน
ไหนวะหน้ากูนี่หน้าไหนวะ
เห็นกูไหมอ่ะ
ไม่เห็นเดี๋ยวกูต้องอ่ะเดี๋ยวกูย้อนกลับไปก็ได้
อ้าวนายเห็นปอนว่าน็อตเนี่ย
พอจะอยู่ในอ้าววาร์ป
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว กูอยู่นี่
หลอน น็อตเนี่ย
พอจะอยู่ในอ้าววาร์ป
เฮ้ยเฮ้ย หายไปเลย
นี่อยู่นี่เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นเรือนายเนี่ย ไป แม่งสุดยอด
สร้างเรือกลางน้ำเหรอ
อ่ะแล้วทำไมต้องตก
frame rate มันจะ drop หน่อยเพราะว่า generate map
อ๋อโอเคตามมานิดนึงโอ้โหมันจะ
โอเคตามมานิดนึงอู้พระเจ้า กูไม่น่าปรับเลยแหลก
ทุกคน
เอาละ ลุยฮึบ
อันนี้ก็ shader
นายเอาทอสมาปะ
อ่าไม่ได้เอามานะ
เวรละแล้วจะลง
โอเคขอขอใช้เป็น shader นี้นะอาจจะ
จะลงไปยังไงแต่จะมืดแล้วด้วยโอ้ยฝั่งนู้นมีเกาะว่ะ
ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องว่ายน้ำมานั่นนี่
เนี่ยเรือขโมยเลย <laughs> แกเดฟออโต้
เรือกู
โชคดีปอน แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกาะปอนดูนู่นไปจะได้ไม่แย่งซีนกันโอเคนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูในส่วน คือตอนนี้มันไม่เห็นอะไรเลยนะเฮ้ยในกล่องได้บ้าน
ไดมอนด์เลยเหรอ
เออแล้วก็มีแผ่นซีดี
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราดูที่นี่เองเฮ้ยทางนี้เกาะโอ้ยกว้างว่ะเฮ้ยนายอ้อย
โอ้ย
อ้อยไง ชูก้าเคนน่ะ
เอ็ดเค หยิบมาเลยหยิบมาเลย
แจ่มนะมีเค้กกินแล้วไม่มีวัว
ใช่ไม่มี
เอโต
เดี๋ยวนะติด
ตอนเรืออยู่นี่นะไปละ
อุ้ยลาพิษ <laughs> เจอแต่ของประหลาดประหลาดได้ใช้งานไหมเนี่ย
เออกู
เอ้ยมันมีเอ้ยโอ้โหเจอแครอท
เออเออเออมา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 มีมี quest อยู่มี quest อยู่มันมี quest ให้ทำอยู่
โอเคเลย
นายเรากำลังจะว่ายน้ำไป
<laughs> เพราะอะไรทำไมไม่ขับเรือมา
แม่งโดเรือกูไปแล้วไง
ไก่
แก แกติ๊บ
ไก่
แกติ๊บออโต้รู้จักเปล่า
นี่มันปอนมันปอน
ปอนเต็มเลยเหมือนเป็ดนะเวลามันอยู่ในน้ำอะ
เดี๋ยวบอก เฮ้ยมันจะพูดแล้ว
นาย นั่นดิกลับบ้านก่อนไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกูเราจะไปถึงกูไปคราฟเรือก่อน
อยู่บนเกาะก็ได้
เอาจริงดิชั่วคราวอ่ะ
สักคืน
คืน
ก็ดีนะ
ทำอะไรกันนะก็คืน
อุ้ยอะไร ชมพูชมพู
อ้าวชิบหายแล้ว ช่างมันถือว่าเป็นกับที่ที่เคยเกิดขึ้นกัน
แต่ว่าเราไม่มีทอสอ่ะ
ไอ้เหี้ยติดพิษเลือดเหลือหัวใจเลยเดี๋ยวครึ่งครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งครึ่งหลอดแรกอ่ะ
นายเอาน้ำมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามาครับ
I say goodbye
ประเด็นคือ shader นี่แม่งไม่ได้สว่างเลยนะกลางคืนเนี่ยภาพเริ่มเทาแล้วนะครับผม
มันเทาแล้วแหละคือของกูมันมืดแล้วอ่ะ
คือใครมีอ๋อ โอ้ สุดยอด ดอกไม้ดอก
ออนเอาเรือเปล่า
ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้ว
พวกนายกลับบ้านเนี่ยไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านเหรอ
ได้ขึ้นกับเป๊ก
ตบหญ้าหาซีก่อนดีกว่าตบหญ้าหาซีก่อน
เฮ้ยใครก็ได้ขุดหินให้หน่อย
แล้ว ทำไรอ่ะ
ไม่ได้เอามา
จะอยู่บนเกาะนี้ป่ะสรุป
ย้ายกลับดีกว่า
เดี๋ยวคืนคืนหน้าก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ ลองหัดรอเช้าไว้ก่อน
แล้วแล้ว diamond เอาไว้ทำอะไรวะ
ฮะ
เอา diamond เอาเพชรไปทำอะไรวะ
น่าจะมี mission อะไรของมันอยู่
อ๋อ jukebox
jukebox เกี่ยวอะไรกับ diamond เนี่ย
jukebox ต้องใช้ diamond
เอาเหรอ
หนึ่งก้อนในการ craft
อ๋อ โหนี่สุดยอดวิชาการ เอาล่ะครับ เราเกรงว่าจะได้เวลาแล้ว
โอเคครับเวลาเป็นอันสมควรแล้วก็ขอจบคลิปในนี้ครับสำหรับ
ไม่ใช่ คือเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวนะสี่ห้าหกโอเคแค่นี้พอ
ไม่ใช่
อ้าวไม่พอว่ะ อีกอันหนึ่ง
มันมืดมากเลยเนี่ย
มองไม่เห็นห่าเลยเลย ปอนมีนี่ป่ะไอ หินน่ะ
ไม่มี
ไม่พกไม่พกมาเลยว่ะ เราครับเรือกลับบ้าน
เอ้ยฟ้าผ่าผม
มาผ่าวอด
ตัดไม้เพิ่มก่อน
กูกูหลงทิศว่ะเมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นใช่ไหม
นายข้างหลัง ข้างหลัง
ฮะ อะไร
นายจะเดินไปไหน
ฮะก็ทางนี้ไม่ใช่เหรอทางกลับอะ
เออทางกลับต้องหันหลัง
ทางไหนอะ <laughs> หลง
น่าจะสักทางแหละนายเชื่อเรา
เออทางนี้แหละแต่ถ้ากูไม่กลับมาก็ไม่ต้องแปลกใจกูถึงบ้านแล้ว นาย
ฮะ
เจอแผ่นดินแล้ว ถึงบ้านแล้ว
What the fuck
ฮ่าฮ่าฮ่าโชคดีเพื่อนเพื่อน
มึงอยู่เกาะเดิมเลยนะเว้ย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
นายไม้ไม่มีอะไรมากแค่นายเดินกลับมาเกาะเก่าแค่นั้นแหละ
เดินเดินกลับไปทำไมเราถึงบ้านแล้ว
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอ้า เอ้า
เออ ไม่เป็นไรครับผมผมจะรับหน้าที่ดำเนินในเรื่องแทนคุณปอนแทนนะฮะ
กูกลับมาแล้ว
เอาเอาเหรอ <laughs> ลอยตามกูมา
เออ
โชคดีครับทุกคน ดูใช้ชีวิตอยู่เกาะนี้อย่างมีความสุขนะเว้ย
ครับผมนะฮะ
ขอให้โชคดี อ่าเอออ๋อนี่ซีดแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นอ๋อนี่กูเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แบบ
เนี่ยวิ่งกันอะไรนินทาม
กูบอก
แน่เลย น็อตผู้ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอันแสนโดดเดี่ยวเดียวดาย
ได้คุกชิคเก้นแล้วเว้ย
ฮะ
เดียวดายเดียวดายชิบหายมีไก่กิน
เมื่อกี้มึงบอกว่าได้อะไรนะ
คุกเก็ต
เย็นก็กูเผาไก่นั่งกินเนี่ย
ชิคเก้นไง ไรวะปอนมีไก่บ้างงั้นเราขอเชือดไก่ในตวงนะ
อ่าเชื่อเลย
เนี่ยได้ไข่ไปฟอง ปลาไม่ติด หรือเซิร์ฟมันแหลกวะ
กูไม่รู้ ก็น่าแหลกนะเพราะตอนนี้กูก็วางซีดอยู่
ไปครับ โอเค เฮ้ยนั่นดูดูดูไม่หยุดนินทา
เออพี่กบอากาศเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดาบ ไก่
อ่า
ไก่ ไก่
นั่งแถข้าวไปอยู่
โอ้ ได้ขนนกมาสองอันล่ะ
นายฆ่าเราทำไม เราทำอะไรผิด
โอ้ยขึ้นไม่ได้ ฆ่าไก่ล้มต้มไก่กิน ไก่ตกดิน ก็กินไก่ได้อยู่ดีฮ่า
กูนี่แดกอะไรไม่ได้เลยครับ
ไก่ มันมีสี่ขา
ไก่พ่อมีสี่ขา
แต่ว่าขาน่ะมันเป็นปีกไง
เฮ้ยไก่ไก่
ฮ่า ฮ่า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 
เอาไก่เอาเนื้อมึงมา
งาบโอ้โห โออิชิเดส อ่า แต่ไม่ก็ไม่ได้ช่วยให้เลือดกูเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย
นายมันเผาน้ำไม่ได้อะ
เผาน้ำพอง <laughs> เขามีแต่ต้มน้ำไม่นี่เผาน้ำ I feel quite cold อ่ะ ฉันหนาวเงียบๆ
ควายเอ็ด
อ๋อ
<laughs> quite cold แปลว่า ไฟควายแปลว่าอะไรนะ
ไว้แปลว่าการเอาสองสองอันมาทำเป็นลูกกากบาท
นั่นควายไอ้สัตว์
ขอทานก่อน
ต้องส่งจดหมายไปแบบจดจดจดคิดป่าวะแบบช่วงนี้ช้างกูจะกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันน่าจะมีอย่างเงี้ยนายครับสวดมาอันหนึ่งเว้ยแล้วนายก็เอากระดาษยัดเข้าไปส่งไปให้วิน
โอ้ สว่าง
เชี่ย
<laughs> ทำตัวเป็นแบบคนจะกลับบ้าน
มาพร้อมจะกลับบ้านแล้วเว้ย
ครับผม
เช้าแล้ว
คิดถึงจังเลย
ไปแล้ว
โอ้เอฟเอ็มเอ
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
พักที่หนึ่งเลย
มา สร้างบ้านกันดีกว่านะฮะสไตล์หนึ่งสามมิก
อุ้ยอุ้ยทำไมตบไม่โดนวะ
ต่อเทพ
เฮ้ยมึง ต้องมีประเด็นแล้วอะไรสัตว์ จะตบไม่ได้ก็ต้องมีประเด็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนเขาจะ
หัวร้อนเหรอไอ้สัส
คนเขาตีกันนะกูก็สร้างบ้าน ชิวจริง
มึงกดพี ทีออกเลย
ๆอ่ะครีเอทีฟเหรอ ไม่นี่มันไม่มีอะไรขึ้นเลยนะไม่มีอ่ะ
ก็เนี่ยกูตบมันไม่ได้เนี่ย
ไอเอ็ม
อ๋อพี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 ออฟเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
ออฟเหี้ยอะไรกูเพิ่งต่อยมันอยู่แบบ
อ้าวแล้วไม่ตบไม่ได้วะ อ้าวอ้าว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อะไรวะอ้าวเหี้ย
อ่าเดี๋ยวนะ โชว์เนี่ยโชว์
เข้าใจแล้ว
พวกนายทำอะไรทำไปหาของกิน
ไปแล้ว ไปแล้วมันรู้ตัวแล้วกูไปแล้ว
ใจแล้วทำไมกูตบไม่ได้เนี่ยไอ้สัตว์
ทำไมวะ
มันติดช้อนมันติดช้อน
อ๋อ นายพวกนายมีค่ะเออไก่โต ข้าแม่ง
จ้า
ตายแล้วเย้มีของกินแล้ว
กูจะเก็บไว้ผสมพันธุ์ในหอยหลอด
ก็เดี๋ยวรอไอ้ตัวเล็กมันโต
มึงก็รีบร้อนจังเลย
กูหิว
เอ้ย่
ไก ในที่สุดเลือดของข้าก็จะได้รีเจนแล้วอุ๊ยมึงจะตีเหรอ
โทษโทษโทษคลิกเผลอเผลอคลิกเผลอคลิก
เผลอเหรอ แน่ใจนะ
อุ้ยโทษโทษโทษอุ้ยไม่โดนไม่โดนทำไม
แฟนจำ เฮ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
เดี๋ยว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  นาย
และไม่ต้องพูด
ใครเป็น farmer ทีดิ ว่ามีศพอ่ะ นั่น มันมีการโจรกรรมกันบนเกาะนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เก่งละ มึงเป็นเหี้ยอะไรเล่นประตูนะฮะ
โทษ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 
เอาขวดน้ำมา
ใครทำดาบตกไม่รู้กูดูแล้ว
ว่าแม่
นายให้พูดจะพังเราเหรอ
เอาจะบ้านยังไงเนี่ย
โดดไม่พ้นน่ะ อ้าวออกข้างหน้าดิครับ ประตูหลังอย่าทำ
ทางนี่ก็มี
เราจะทำเป็นเราจะทำไปชั้นสองประตูชั้นสองอีกทีหนึ่ง
อ่านี่
ไม่ได้ทำประตูหลังเราแค่จะขุดออกมาแค่นั้น
ประตูหลังเลยเหรอ
ขุดทอง อ๋อลืมไปเบกกี้นักดีไซเนอร์ในตำนาน
ตัวนายเนี่ย
นายปัด
ถ้ารวยจริงนายก็เนี่ยพื้นเนี่ยทำเป็น ทำเป็นไอเนี่ยไอไอเนี่ย
โอ้โอ้ก็เหี้ยแล้ว
<laughs> แบบเดินอยู่ส่วนไหนของบ้านก็คาบของได้ <laughs> นายเออ
วางวางลำบากไงนายถ้าเกิดถ้าเกิดจะทำเป็นชั้นๆเลยอ่ะ
ก็นะ
อ่านายจะเอาขึ้นชั้นสองยังไงอ่ะ
บันไดเดี๋ยวเราจัดการเองไม่ต้องห่วง
นี่เราจะมารีวิวมอด ประตู
ประตู
มุกในตำนานนาย
วอด ถึงจะไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ยังคงไม่เข้าใจเท่าเดิม
นี่เราจะไปรีมอน
โซเดสเน่
อะไรกะเบส
ก้าพอง
โอ้ได้ต้องเซราฟสามเล่มแล้วนะนาย
I be there so now, so where are you now?
คือเล่มละห้าสิบ
เฮ้ยเดี๋ยว
มีราคาเท่าไหร่ไม่รู้อยู่รถ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครมันขุดทรายตรงนี้ออก
หืมทรายตรงไหน
เนี่ย เนี่ย รู้ไหมเนี่ยไก่หนีทหารไปหมดแล้วเนี่ย
เอ่อ คือนะ กูจะบอกว่า กูไม่เคยยุ่งกับทรายตรงนั้น ในฟาร์มนายอะ
วายเฮียนี่แน่
น็อตจอมถล่ม
เฮ้ยเป๊ก
จ๋า
มีแต่จะให้
อะไรอะ ขึ้นไปอยู่บนนั้น โอ้ a lot of sand นะฮะ ดีมาก ดีมาก
รู้ว่ารู้จะทำอะไร
ดีดี
รู้ว่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพอ ลงไม่ได้ใจเย็น
ลงได้ใช่กู
บ้าน ฮึ ทำอะไรอะ
ว่าไงเพื่อน
ดูดิ คือมันทำอะไรอะ
แม่งขุดตรงเนี้ย
เออ
แล้วดูดิ
ข้างล่างมันมีอะไร อ๋อขโมยไก่เหรอ โอ้โห
มังกรไอ้สัตว์
โคตรชั่วร้ายอ่ะดูคนเรา ทำกันได้
เฮ้ยเอาซ้ายมาเพื่อนซ้ายซ้ายเอาซ้ายมากบแม่ง
บอกมาแล้ว ครับสายทาง
ขโมยไก่ดูดิ นายมีทอสปะ
เฮ้ยวินวินวิน มือจะบอกไป ไอ้สัตว์
โอ้โห
ไก่ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะ
อ่าโอเคเอาไป
ปักเลย
ปักแล้วไง ปึ๊บ หนาวแล้วเสือกหิวน้ำอีก
นี่เดี๋ยวเรามีวิธีแก้หนาวเราแป๊บนึง มี cobblestone อยู่กับตัวปะ
น่าจะมี
เออเอามาหน่อยหมดเลย
น่าทั้งหมด
ฮ่า
ทั้งหมดเท่าที่ฉันมี
ก็มีแต่ความรักถุย
ความรัก <laughs>
ที่ต้องการไม่ใช่ความรักแต่เป็น cobble
ใช่แต่เป็น couple ไอ้กูว่าเฮียนั่นกำลัง หาไก่หนีป่ะกูระแวง
ใช่แล้ว นะเดี๋ยวกูดันให้ไหม <laughs> แบ่งไก่คนละครึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบกเบกซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่มีอ่ะ
ทำอะไรกัน
อะปอนมาเอาไปครึ่งโยนไว้ตรงเนี้ย เออกูไปโยน
ไอ้เหี้ย
อ่ะน็อตอ่ะปอน
เฮ้ยมอง ซ้ายหน่อยเออ thank you
โชคดีน็อต
ใช่ค่ะ
เกาสิ ไม่ก็
ขันตายเอง
เก่าจริงไง
คอลเลกชันภาคนรก
ป่วยป่วย อย่าบอกอย่าบอกว่ากูป่วยตอนนี้กูไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
กูไม่ได้เข้าเลย
สาเหตุที่กูไม่เล่นแมว
What อยู่กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงไม่ต้องตกใจ
วันนี้
สวัสดี
เสร็จก็ขุดมาหาได้แล้ว
อ่าแล้วอุดตรงนั้นทำอ๋อเราไม่ได้นี่ไว้ อะไรวะ
อามกดแล้วเจ้า
บาท
ก๊อก
โอ้ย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  ออกออกไม่ได้
เฮ้ยขังขังขังสัตว์
ไม่บ้านเละยังอ่ะ
เละดิมึงอะ
ใจเย็นๆดิเราซ่อมอยู่เนี่ย
ซ่อมเหรอแล้วช้อนอะ
ไปเล่นตรงนู้นนะ
<laughs> เฮ้ยเพื่อนแล้วช้อนน่ะ
เออไปดูในครัวสิ อย่าถามว่าครัว
เออ
ดูในครัวสิเอาโทษโทษ
อยู่ไหน ใครเขาจะเอาช้อนไปไว้ใน
เออ เฮ้ยอิงอิง
อันนั้นว่าอางไอ้สัตว์
อิงไอ้สัตว์อิง
อ่าง
อิงภาษาอังกฤษไหนป่วย
นั่นมันอิง
อิงอิงนี่แปลว่าหมึกอ่ะ
อิงไง
ก็อิงไง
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 แล้วอิงแล้วอิงคือใครอ่ะ
อิงอิงอิงอ่ะอิงอ่ะ
อิงไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
แฟนเก่าแฟนเก่าน็อต
อ๋อเมียไอ้ผัวเก่าของน็อตใช่ไหม
พ่อ
เนี่ยนายเอาบันไดมาติดตรงนี้ก็โอเคแล้ว เอาประตูบานพับสลับศอก โอเค
รีบออกมาเลย ดูแผนการ
เปล่าอูตั้งใจจะปิดอยู่แล้วไง ระหว่างนั้นก็ขุดอย่างนี้ใช้ไปก่อน
แล้วให้ อ่าเดี๋ยวไปค้าบันไดให้เฮ้ยพี่โกมะกะ
อะไรเล่าเออ
วินวิน มีอะไรจะบอก
อะไรลูก
ไอ้สัตว์โอเค
อะไรลูก
ด่าคนแล้วรู้สึกดีใจ
ช่วยช่วยช่วย
นี่กูกลายเป็นมนุษย์ถ้ำแล้วเนี่ยตราบใดที่ฝนมันยังไม่หยุด
ช่วยช่วย กูช่วยคุณคุณบ้านให้เองเลยเดี๋ยวให้บ้านหนัก
ไม่ ไม่เลวสัตว์
มันเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะแมปที่เล่นแล้วไม่เคยเลือดเต็มอะ อ้าวแล้วใครมาเปิดเพดานวะเนี่ย
คิดว่าใคร
เอ้ย
กด
เดี๋ยวกะก่อนตรงนี้ใช่ไหม
สะ
เออได้กว้าง
เลยรูตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ๆโมเอวีเดวีเด นายเอามันได้ไหน
บันไดลิง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ อ่ะตีเลย สวยงามเดี๋ยวมาอันเดียวเองไง
เดี๋ยวพอมันมีติดตัว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยจะว่าไป
ฮะ
เราทำภารกิจหนึ่งเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
ฟาร์มแครอท
เยสแล้วมันกินได้ไหมไอ้แครอทอ่ะ
มันยังไม่โตนะ
เอา
ก็ยัง progress อยู่ถ้าเกิด progress อยู่เราจะยังไม่เอาเข้า
โอเค
อ่ะงั้นจนกว่ามันจะโตอ่ะเราถือว่าเสร็จ success
อ๋อ success
ที่ไม่ทำแล้วต้องเสร็จหนึ่ง
นั่นมัน success
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอา sapling ที่เหลือไปปลูกต้นไม้
บ้านเรายาวมากเลยเด็ด
เด็ด ถ้าใครบอกให้มึงยาววางยาวละเด็ด
ขึ้นรูปเป็นเรือเลยไหม
คือลูกเป็นเรือ เอาเป็นคากานะ
โอ้โห มึงต้องฟาร์มไม้สักสิบซีซั่น เออดีอย่างหนึ่งประตูนี้จะไม่แทบไม่จำเป็นต้องมีมันไม่มีม็อบอะ
มันกระตุกเป็นหลินปิงแล้วเนี่ยกู
นัท
ไป
ทำอะไร
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมา
ทำอะไรอ่ะ ทำ
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
โทษครับวางเหมือนเดิม
เออปอนจ๋า ครับประตูมาให้เราอีกอันหนึ่งดิ
อ่า อ่ะ วางไว้ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเอามาให้เราพอเราจัดการต่อให้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
โอเคกำลังไป
อ่ะนี่ฐานนี่เลย Game เพชรมาแล้วครับ
Thank you
ใครมาทำอะไรเนี่ยอย่าสนดิ
มึงอ่ะ
ยาเซน เออคือเอาน้ำให้เราทีเราตีบล็อกไม่แตก
เรามีน้ำนะ
ตีไม่แตก
เอ
นี่เรามีน้ำ
ย ไหนไหนเอามาดิขอคน โอ้ซดต่อหน้าต่อตาดูคนเรา นะฮะก็เดี๋ยวเราวันนี้สำหรับ part นี้นะฮะก็อารมณ์ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปนู่นนี่นั่นนั่นโน่นโน่นโน่นนี่นี่นี่อย่าอย่าอย่า เห็นถือดาบแล้วก็นะฮะสำหรับ part นี้ใครที่ต้องการจะ ดูต่ออยากดูต่ออยากให้มี part ต่อไปก็บอกได้นะฮะเพราะว่าเราจะค่อยๆสร้างถ้าอยากให้มีต่อเราก็จะสร้างเร็วขึ้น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 แล้วก็เร็วขึ้นนะฮะ อ่ะปอนไม่คิดจะพูดอะไรสักหน่อยเหรอ
ก็นะครับก็เราจะทำการปิดฉากนะ
ฮะ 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 ฮะ
โอ้โห
ฮะ
ตีกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงยืนนิ่งอะไรกัน
เมื่อกี้มันยืนขึ้นที่สูงไงเลยตบล็อกมาล็อก
อ๋อโอเค
ถือว่าเป็นการคล้ายๆกับอาการ ทำให้สิ่งของสิ่งของหนึ่งตกลงมา
แล้วจะจบยังอ่ะ
เราปิดอัดคลิปเลยแต่คลิป